ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคน คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องแต้มครับแต้มรวม2ตัวบนกับแต้มรวม3ตัวบนนะครับ แต้มรวม2ตัวบนจริงๆแล้วมันหลุดเด้อแต่พี่น้องขอมานะครับผมก็เลยเอามาให้ดูนะครับว่าวันนี้ได้เลขอะไรเนาะปกติมันก็เดินดีแล้วเราก็ใช้จริงมาแล้วนะครับ แล้วมัน เพิ่งมาหลุดงวดเมื่อกี้นะครับ นะเพิ่งมาหลุดงวดนี้6 7 8 9 0ซึ่งมันออก4แต้มนะครับงวดนี้มัน93มัน2แต้มก็ยังเดินอยู่งวดนี้ หลุดไปที่มันหลุดนะครับ งวดนี้ถ้า ตำแหน่งที่ใช้ก็คือตัวนี้ นะครับบวกกันนี่5บวก9เป็น14 4บวก3เป็น7เลข7นะครับให้ลดก่อนกับ6 7 8 9 0แล้วมันหลุดนะครับ ถ้างวดนี้นะครับแต้ม2ตัวก็คือ9นะครับเพราะนั้นแต้มก็คือ8 9 0 1 2นะครับแต้มรวม2ตัว8 9 0 1 2แล้วผมมาเขียนใส่ไอ้ใบนี้ไว้ก่อน นะครับแต้มรวม2ตัวเด้อ เผื่อมันกลับมาเดินนะเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยว แต้ม รวม2ตัว บน8 9 0 1 2เขียนใส่แบบนี้ไว้นะครับแต้มรวม2ตัวนะเผื่อพี่น้องนำไปใช้เผื่อมันเดินต่อเด้อ ตัวเลขผมยังไม่ได้จับให้นะครับไอ้เลข2ตัวเนี่ย นะ ทีนี้มาพูดถึง แต้มรวม3ตัวนะครับ แต้มรวม3ตัว แต้มรวม3ตัวนี้ มันก็เป็นสูตรเก่านั่นแหละนะครับสูตรเก่า แต่มันจะเข้ายาวกว่านี้ นะครับ แต่ช่วงหลังนะครับ ที่เรานำมาใช้กันนี่มันเข้าอยู่แค่สองแถวหน้าก็คือได้3กับ8 0กับ5 4กับ9 7กับ2 4กับ9 9กับ4นะครับ3กับ8อย่างนี้มันจะเข้าเฉพาะ2ตัวแรกนะครับแต่จริงๆนี่สูตรเขามีถึง4ตัวนะผมปรับเป็น5ตัว นะครับแต้มรวม3ตัวนะ ถ้าเกิดมันไม่เข้างวดนี้เราก็ทิ้งนะครับ นะ ก็คือเราเอางวดนี้คำนวณมันมาออกงวดนี้เอางวดนี้คำนวณได้อย่างนี้มันมาออกงวดนี้นะครับให้ดูตามนี้เด้อ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่แต่ที่อยู่ก่อนก็จะรู้อยู่นะครับ เพราะมีพี่น้องถามมาอยู่ ให้แต้ม3ตัวกับ2ตัวนะครับผมก็เลย เอามาทำให้ใหม่ นะครับมาให้ดูใหม่มาปรับให้ใหม่จริงมันเข้ายาวกว่านี้แต่ก่อนมันก็เข้า ปะปลายนะเข้า เดี๋ยว ผมเปิดสมุดเล่มใหญ่ผมก่อน เนี่ย มันจะอยู่เล่มใหญ่นี่ แต้มรวม3ตัวบนนะครับ ใช้แค่2ตำแหน่งบวกกันเห็นไหม2ตำแหน่งบวกกันนะครับ ปกติแล้วมันจะเข้าปะปลายแล้วก็ช่วงหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มงวดนี้แต่ก่อนมันจะไปนี่มานี่ไปนู่นไปนี่มั่งนะครับ แต่หลังๆมานะครับตั้งแต่เนี่ย3 8 0 5 4 9 7 2เนี่ยมันจะอยู่แค่แถวหน้านะครับ ก็คือนี่ละ เนี่ย มันจะออกแค่2ตัวหน้าแต่เราก็ลืมไปว่ามันก็มาได้ทุกตัวทุกหลักเนาะ เนี่ยมันจะเข้ามาอย่างนี้ ตำแหน่งที่ใช้บอก ตำแหน่งที่ใช้ก็2ตัวนี้แหละ นะ7บวก0ได้7นะครับเนี่ยได้7 7ไปบวก5เป็น2 2ไปบวก1เป็น3 3ไปบวก2เป็น5 5ไปบวก6เป็น11ได้เลข1อันนี้คือการยืดแต้มนะครับการยืดแต้ม ซึ่งผมจะบอกไว้เสมอว่าจริงๆอ่ะถ้าสูตรมันจะนั่นก็ต้องเป็น3 8 9 0 1 2ไปเลยนะแต่อันนี้ก็คือเป็นลักษณะว่าการยืดแต้มให้เข้าให้มันเดินนะครับผมจะพูดเกือบทุกคลิปนั่นแหละว่า สูตรจริงๆแล้วถ้าสูตร ที่มันแม่นยำมันจะต้องเป็น ได้8 9 0 1 2ไปเลยนะครับ แต่ทีนี้สูตรนี้เราใช้มาจริงแล้วเราใช้มานานใช้มายาวนะครับ มันไม่ใช่ว่าสูตรเพิ่งคิดขึ้นมาแล้วได้กี่งวดกี่งวดนะ เราได้ไอ้ไม่กี่งวดเรานำมาใช้อย่างนี้นะครับมันสูตรมันเดินยาวมาแล้วเราใช้จริงเราเดินยาวมาแล้วนะครับแต่เรามา ปักใจตรงที่ว่ามันเข้าแค่2แถวแค่นี้เองนะครับจริงมันเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก202 446มานู่นนะ202นะครับ ก็จนมา ถึงงวดปัจจุบันนะครับ มันเข้ามาอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูตำแหน่งที่ใช้ก่อน3บวก1เป็น4 3บวก6เป็น9 6บวก7เป็น3 3บวก4เป็น7 3 5 8อ่ะวันนี้0 1นะครับ5 6 0 5ใช่ไหมเนี่ย0บวก5ได้5 6กับ7เป็น3หมื่นบวกร้อย5บวก5เป็น0นะมาไล่กันทีนี้ วันนี้นะครับ0บวก1 0บวก1 0บวก1ก็ต้องได้เลข1นะครับ1บวก5เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก6เป็น15นะ1 6 9 7 5นะครับ ได้1 1บวก5เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก6เป็น15นะตามนี้นะครับ ได้3 3บวก5บวก5 1 2 6อย่างนี้นะครับ3บวก5เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1 1บวก6ได้เลข7อย่างนี้นะครับ งวดต่อมามันออกที่205 690ซึ่ง690ก็คือ เลข5แต้มนะครับเป็นแต้มรวม3ตัวบนนะครับ นี่ เอา มาดูงวดต่อไปนะครับ6บวก5นะครับ6บวก5เท่ากับ11ได้เลข1ได้เลข1เหมือนเดิมนะครับ6บวก5เท่ากับ11ได้เลข1 1ก็ต้องเป็น1 6 7 9 5มันได้เลขตัวเดิมนะครับ1 1บวก5เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก6เป็น15นะ ผลออกที่5 3 0 5 9 3 593ก็คือเลข7แต้มนะครับ593เนี่ย593ก็คือ7แต้มเป็นแต้มรวม3ตัวบนนะครับ มันเข้าอยู่ที่ตำแหน่งนี้ มาดูงวดที่ผ่านมานะครับ0บวก5 0บวก5ได้5 5บวก5เป็น10ได้0 0บวก1ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก6เป็น9จะเป็นอย่างนี้นะครับ5บวก0ได้5 5บวก5เป็น10ได้0 0บวก1ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก6เป็น9มันออก504 504คือ9แต้ม ตรงนี้ ทีนี้มาดูงวดปัจจุบันนะครับงวดที่จะถึง8บวก5เท่ากับ13นะครับได้3 3บวก5เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก6เป็น17อ่ะ3 8 9 1 7ดูดิ มันจะมาไหม นะครับ3 8 9 1 7ตามที่3 8 9 1 7มาเลข3 3 8 9 1 7มาเลข3นะ คือแต่ ที่เราเริ่มนำมาใช้กันก็คือมันเข้าที่แค่2ตำแหน่งอย่างนี้นะครับแต่ละงวดละงวดละงวด แล้ว มันมาหลุดใช่ไหมมันมาหลุดก็ปรับมานี่ ปรับไปที่บวก6มันก็เข้านะอันนี้มาบวก6อีกมันก็เข้านะ วันนี้มันจะกล้าบวก6อีกไหมหรือว่ามันจะเข้าที่2ตำแหน่งหน้าเหมือนเดิมหรือว่าตำแหน่งนี้ นะครับเนี่ย มันแต้มรวม3ตัวนะครับ3 8 9 1 7ลองดู นะครับเอาไว้ชนกับเลขของพี่น้องหรือชนกับอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับว่า3 8 9 1 7อันนี้แต้ม2ตัว มาแต้ม3ตัวทีนี้3 8 9 1 7ผมจะเขียนใส่ใบเดียวอย่างนี้แหละจะได้รู้กันว่า สูตรไหนมันเข้าสูตรไหนมันหลุดเขียนใส่ทีเดียวนะครับ เลข2ตัวผมตัดเมื่อคืนนี้ นะ ตัดไปตัดมาคิดยังไงไม่รู้ผมได้เลขตัวเดิมก็คือ04กับ54ซึ่ง04กับ54 04นี่มันไม่เข้าแต้ม2ตัวแต่แต้มผมก็ไม่ไว้ใจนะเพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดนะครับ ถ้าเกิด แต้มมันกลับมาเข้า มัน54นะครับ54ก็คือเลขจะอยู่2ตัวนะครับเพราะว่างวดเมื่อกี้มันออก504แล้วจะ0จะไปตัวเดียวหรือเปล่านะครับ5กับ4อยู่ ถ้า5กับ4อยู่5กับ4เอาอะไรจับให้มันได้เนี่ย ตามแต้มนี้นะครับ5กับ4เป็น9ใช่ไหม9กับอะไรได้เลข3อ่ะ2 5 4อย่างนี้ นะ ผมจะได้3แต้ม นะครับ หรือไม่ก็954นะครับถ้า954ก็8แต้มนะครับ ถ้าจะให้มันได้7แต้มก็ต้องเป็น854จะได้7แต้มนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้เอาแต้มมาให้ดู นะครับเพราะว่าพี่น้องก็ถามหาอยู่คิดว่ามันหลุดแล้วมันจะกลับมาเดินหรือว่ายังไงก็ ค่อยว่ากันนะครับ แต่ตัวเลขคงยังไม่ได้จับให้นะผมเอามาแค่2ตัวนี้ก่อนนะครับ ปกติมันจะต้องเป็น8ชุดนะครับ8ชุด บางงวด8ชุดบางงวด10ชุดนั่นแหละเลข2ตัวนะครับ แต่ผมเอามา2ตัวแล้ว แล้วก็พี่น้องนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เห็นเนอะอันนี้เป็นชุดโครงสร้างบนล่างนะครับชุดโครงสร้างบนล่าง เนี่ยชุดโครงสร้าง2ตัวบนล่างนะครับ บางท่านก็เลือกไม่ถูกผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ทำไมเอามาให้ดูก็คือนะครับ ไอชุดเนี้ย มันเข้าบนเข้าล่างจะตรงจะกลับไม่รู้แต่ให้ซื้อภายในเนี้ยอย่างพี่น้องอาจจะชอบเลขตัวแทนนะอย่างเลข72หรือ71อย่างนี้มันไม่มีในนี้ นะครับมันโอกาสมันก็ มาได้แต่ว่ามันน้อยผมว่านะพี่น้องก็เห็น แล้วว่าไอ้ โครงสร้างเนี่ย ตั้งแต่ผมลงให้นี้ยังไม่หลุดเลยนะครับตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงเดือน6เดือนนี้มันก็12งวดแล้วมั้งนะครับยังไม่หลุดนะครับเข้าบนเข้าล่าง หรือเข้าล่างอย่างเดียวหรือเข้าบนอย่างเดียวจะตรงจะกลับไม่รู้แต่ให้อยู่ในกรอบนี้นะครับ นะซึ่ง40มันเป็นเลขตัวเดิม นะครับ ถามว่า54 54มีไหม54มันก็ไม่มีในนี้มันมี40อย่างนี้นะครับ นะ แต่ตัดแล้วมันเหลือ40กับ54เนาะ ซึ่ง54มันก็ไม่มีในนี้ นะครับ อาจจะเป็น59หรือเปล่า29หรือเปล่าไว้ว่ากันนะครับหรือจะเป็น49เลขตัวแทนอย่างนี้ นะผม ก็นั่งตัดนั่งคัดนั่งอันนั้นอยู่นะครับนั่งคำนวณอยู่ผมถึงจะมาลงให้พี่น้องทีเดียวนะครับเนี่ยตัวเด่นทั้งหมดนะครับ มันจะมี1 2 3 7 8 9 2 3 4 9กับ4 3กับ4 8กับ3 4กับ9นะเป็นแบบเด่นบน2ตัวมาตัว หลักร้อยได้8 9 0 1ถ้าชนกันจริงๆก็คือ901นะครับ แต่อย่างผมก็เคยบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเอาแสนบวกหน่วยมันได้เลข9โอกาสที่จะมาหลักร้อยนะมันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็น0กับ1นะครับหลักร้อยของผมเนี่ย0 1 8พวกนี้แหละ8 0 1อย่างนี้นะครับ เป็นหลักร้อยนะ9นี่ก็มาได้แต่ มันน้อยนะครับเปอร์เซ็นต์มันน้อย154หรือเปล่า นะครับ004หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าผมต้องจับ2ตัวแล้วมาลงให้ก่อนเนาะมันมีเวลาอีกหลายวันนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่20เนาะมีเวลาอีกหลายวันอีกหลายวัน ปกติผมจะ 2-3 วันผมจะมาเจอพี่น้องกับ พี่น้องครั้งหนึ่งเพราะว่าผมนั่งคำนวณของผมเองแต่ผมไม่ได้ลงแบบนี้ถ้าลงแบบนี้ พี่น้องจะมึนตัวเลขนะครับเพราะว่าโอ้โหสูตรมันเยอะมากมายนะครับ ผมจะมาเขียนปุ๊บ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 อย่างนี้ให้แล้วผมก็ เขียนปุ๊บปุ๊บตัวเลขให้เลยนะครับผมจะไม่จะบอกที่ไปที่มาอะไรมากมายแต่งวดนี้ นะ <coughs> สูตรไหนที่พี่น้องอยากรู้ผมก็ลงให้นะครับให้มาดูให้มาลงกันแล้วก็ไปตัดสินใจเอาเองนะครับ แต่ผมก็จะตัดจะคัดให้เหมือนเดิมนะมัน งวด116นะ116จับเป็น661 611เข้าโต๊ดแต่2งวดที่ผ่านมานะครับ หลุดอย่างละแต้มเพราะว่า งวดก่อนมันออก593ก็ให้ไป592งวดที่แล้วมันออก504ก็ให้ไปอะไร415บอกหรือ406นะครับมันผิดอย่างละแต้มเองนะครับวันนี้ต้องเค้น3ตัวก่อน บางท่านก็เอ้ยเอา2ตัวให้ถูกก่อนว่ะ ครับ2ตัวก็ยากเหมือนกันนะครับ3ตัว ก็ยาก นะยากทั้งนั้นแหละมันไม่ง่ายหรอก แต่ว่าถ้า3ตัวเนี่ยถ้าเกิด3ตัวแล้วเราซื้อ3ตัวโต๊ดมันก็ได้เยอะอยู่นะถึงแม้ว่าจะไม่ตรงนะครับ เล่นโต๊ดเอานะครับเพราะว่ามันมีแต่สูตรเด่นที่ว่ามันตัดยากๆนะครับ สี่มันก็ชนกันไม่รู้กี่สูตรเนี่ย นะ แล้วไอ้สูตร7 8 9นี่ก็25งวดมันยังไม่หลุดเลยตัวไหนมันจะมาตัวหนึ่งเนี่ย สูตรนี้10คน1เพิ่ม1ลด1มันก็เป็นอย่างนี้พี่น้องก็เห็นผมทำให้ดูหลาย ครั้งแล้วนะผมทำให้ดูนะครับโอเค นะ อ่ะอันนี้เป็นชุดโครงสร้าง สำหรับพี่น้องผมอ่านเจอคอมเมนต์บางท่านอาจจะยังไม่เห็นก็แคปไว้เด้อซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ในนี้นะครับบนล่าง ตัดเอาคัดเอาหาดับหาเด่นหา เลขวิ่งมาจับเอา นะ ชอบ4เล่น4ชอบ1เล่น1 1มาประมาณนี้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ